มุมบ้านลานสวน อี พี นี้จะขอนำท่านไปทำความรู้จักกับเฟิร์น พืชดึกดำบรรพ์ที่ปรากฏหลักฐานจากซากฟอสซิลยุคดีโวเนียน อายุกว่า สี่ร้อย ล้านปี จัดอยู่ในพืชกลุ่มเทอริโดไฟต์ ที่มีท่อลำเลียงแต่ไร้ซึ่งดอกและเมล็ด เอกลักษณ์เฉพาะตัวของพืชกลุ่มเฟิร์น ที่สามารถสังเกตได้ง่ายก็คือ จะมีใบอ่อนขดม้วนรูปก้นหอย ที่ดูสวยงามแปลกตากว่าพืชอื่นทั่วๆไป ส่วนการขยายพันธุ์สามารถทำได้ด้วยการเพาะสปอร์ แยกหน่อหรือเหง้า สำหรับเฟิร์นบางชนิด ใบจะสามารถแตกต้นอ่อนได้ ก็สามารถแยกเอามาขยายพันธุ์ได้ด้วยเช่นกัน จากการศึกษาพืชกลุ่มเฟิร์นทุกภูมิภาคทั่วโลก ตั้งแต่บนยอดเขาสูงที่มีอากาศหนาวเย็น ไปจนถึงภูมิภาคที่ร้อนและอุในเขตทะเลทราย พบว่ามีเฟิร์นกว่า หนึ่งหมื่น ชนิด สี่ร้อย สกุล ซึ่งในจำนวนนี้ยังไม่นับรวมเฟิร์นชนิดใหม่ๆ ที่ยังไม่ทราบชื่อและยังไม่มีผู้ใดค้นพบมาก่อน อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พบมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนชื้นของโลก ประเทศไทย พบว่ามีเฟิร์นท้องถิ่นอยู่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบแปด ชนิด แบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยสิบหก สกุล ยี่สิบเก้า วงศ์ ทั้งนี้ ยังไม่ได้นับรวมกลุ่มพืชใกล้เคียงกับเฟิร์น ที่เป็นพืชถิ่นเดียวของไทยอีกราว ยี่สิบสอง ชนิด เฟิร์นสามารถแยกได้เจ็ดประเภทตามถิ่นที่อยู่อาศัยได้แก่ กลุ่มเฟิร์นดินทนแดด กลุ่มเฟิร์นดินชอบร่มเงา กลุ่มเฟิร์นเถาเลื้อย กลุ่มเฟิร์นเกาะอาศัยหรือไม้อากาศ กลุ่มเฟิร์นผา กลุ่มเฟิร์นน้ำ กลุ่มเฟิร์นภูเขา เฟิร์นส่วนใหญ่ จะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงแดดรำไร ใต้ร่มไม้หรือตะข่ายพรางแสง ที่อุณหภูมิช่วงกลางวัน สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิช่วงกลางคืนควรต่ำลงกว่ากลางวัน หก องศา ทั้งนี้เพราะความร้อนจากแสงแดดสามารถฆ่าเฟิร์นให้แห้งตายได้ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญอย่างแรกๆในการปลูกเฟิร์นก็คือน้ำและความชื้นในอากาศ เนื่องจากเซลล์สืบพันธุ์ของเฟิร์น จำเป็นจะต้องอาศัยน้ำและความชื้นช่วยในการขยายพันธุ์ โดยความชื้นในอากาศที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเฟิร์นจะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงฤดูหนาวที่มีความชื้นในอากาศต่ำ เฟิร์นบางชนิดอาจจะปรับตัวด้วยการทิ้งใบจนหมด เหลือแต่เหง้าหรือลำต้น ทำให้ดูเหมือนแห้งตาย แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนก็จะสามารถผลิใบใหม่ และเจริญงอกงามได้เหมือนเดิม เฟิร์น นอกจากจะนิยมนำมาปลูกประดับสวนกันแล้ว ยังถูกนำมาใช้ประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นใบหรือยอดอ่อนของต้นผักกูด ผักแว่น ที่เป็นพืชกลุ่มเฟิร์น ก็นิยมนำมารับประทานเป็นอาหาร ส่วนในฝั่งยุโรป อเมริกา ก็จะนิยมใช้เฟิร์นก้านดำผสมในชาเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม รวมถึงนำเฟิร์นบางชนิดมาใช้แต่งกลิ่นเบียร์อีกด้วย นอกจากนี้ ยังพบว่ามีเฟิร์นหลายชนิดที่มีสรรพคุณทางยา อาทิเช่น เฟิร์นกีบแรด ใช้เป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง ลำเทงใช้เป็นยารักษาโรคผิวหนังและยาบำรุงเลือด กระแตไต่ไม้ ใช้เป็นยาแก้อาการบวมขับปัสสาวะ เกล็ดนาคราชหรือเกล็ดอีแปะ เป็นยาแก้อาการคันและแก้พิษงู ตะขาบ แมงป่อง ผักตีนนกยูง ใช้เป็นยารักษาโรคพยาธิ ว่านลูกไก่ทองหรือว่านไก่น้อย ใช้ขนอ่อนสีทองที่ลำต้นมาดูดซับเลือดในกรณีที่เกิดบาดแผล นอกจากนี้ ยังนิยมนำเฟิร์นมาเป็นวัสดุปลูกกล้วยไม้ ไม่ว่าจะเป็นซากเฟิร์นชายผ้าสีดา รากเฟิร์นหัสดำ ออสมันดา รวมถึงเฟิร์นน้ำอย่างแหนแดง ก็นิยมนำมาใช้เป็นปุ๋ยพืชสด เพื่อช่วยเพิ่มธาตุไนโตรเจน เนื่องจากสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศได้ดี หรือกระทั่งถูกนำมาใช้ในงานหัตถกรรม อาทิเช่นงานจักสานย่านลิเผาเป็นต้น ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตาม และรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ